เออ
ตองสา
พี่สุริยอ ฉันไหว้จ้า
สวัสดีจ้ะตองสามีอะไรหรือเปล่า
คือว่าฉันได้ยินข่าวว่าพี่น่ะ ธนะทัพกลับมาใช่ไหมจ๊ะ แล้ว ฉันไหว้จ้า
จ้ะสวัสดีจ้ะ
แล้วพี่บาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า
พี่ปลอดภัยดี
เออฉันดีใจด้วยนะ
แต่จะ
ไหว้จ้า
สวัสดีค่ะ
เออ คือว่า
พี่น้ำน้อมน้ำน้อมเรียบร้อยดี
ฉันมีเรื่องที่จะมาคุยกับพี่นะจ้า
มีเรื่องอยากจะคุยกับพี่เหรอ
ไหว้จ้า
ว่าไง
เรียบร้อยเรียบร้อย มันก็เรียบร้อย
คือว่า
สวัสดีจ้ะ
เฮ้ย
เรียบร้อยเหมือนกันแล้ว
ไหว้อะไรกันนักกันหนาแล้ว
ตองสา
คือว่ามันตื่นเต้นน่ะเต้น
เออเต้น
ตื่นเต้น
พอจะจากกันไม่ไหว้อีกที
แล้วดูสิแม่ วันนี้ดวงมันพุ่งด้วย ใส่สีเดียวกันเลย
ตองสา
จ๋า
ตองสาน่ะดีใจใช่ไหมที่ได้เจอพี่
ใช่จ้าคือ
เพราะว่านานๆสักครั้งที่พี่เนี่ยจะได้กลับมาที่บ้าน
ใช่จ้า
พอดีว่าพี่ทำศึกเสร็จแล้ว และพระองค์กษัตริย์เดมังยีท่านอนุญาตให้ทหารทุกคนหยุดราชการได้
จริงเหรอจ้า
พี่ก็เลยถือโอกาสดีตรงนี้รีบกลับบ้านเลยตองสามีธุระอะไรกับพี่หรือเปล่า
มีสิจ้าคือว่าที่ตองสามมาหาพี่ในวันนี้คือว่าฉันน่ะ มีเรื่องที่จะมาปรึกษาจ้า
มีเรื่องอยากจะมาขอคำปรึกษาจากพี่เลยเหรอ
ใช่
ตองสา ตองสามีพี่ชายสองคนทั้งมินทราและก็รามีน
เออ
พี่ชายของตองสาอาจจะให้คำปรึกษาได้ดีกว่าพี่ก็ได้นะ
เออ เรื่องเนี้ย
ทำไมไม่ไปถามพี่ชายเขาล่ะฮะ
ปรึกษาไม่ได้หรอกจ้ะเพราะว่าหากแม้ว่าเรื่องนี้พี่ชายพี่รามินกับพี่มินทารู้อ่ะ เขาต้องว่าฉันแน่ๆเลยเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนะจ้ะ
อ๋อ
ใช่คือว่าฉันกำลัง
นี่ตองสากำลังมีความรักอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวก่อนนะตองสา และนี่เป็นเรื่องความรักด้วยมันละเอียดอ่อนมากเลยนะ
อืมฉัน
แล้วพี่ชายทั้งสองคนน่ะ
อืม
เขาจะไม่มาว่ามาบ่นพี่ใช่ไหม
ไม่เบิดหรอกจ้ะ
เออ
อ่ะ
เออ คือว่าฉันอยากจะรู้
เข้าใจได้อยู่
ว่าถ้าหากว่าฉันน่ะบอกความรักผู้ชายไปแล้วพี่ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเขาจะรับรักฉันหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้
อันนี้พี่ก็
อืม
ไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้นะตองสา แล้วพี่ก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้เนี่ย ตองสากำลังแอบรักแอบชอบใครอยู่
เออถ้าอย่างนั้นฉันขอบอกพี่ตรงๆก็เลยแล้วกันว่าฉันตองสาน่ะรักพี่จ้ะพี่สุรินยอ
ใช่จ้า
โอ้
ดูสิ เฮ้ย
ตามไปเลยเพื่อน
หน้าเขารักแน่วะ
เออ
ผู้หญิงบอกรัก
พี่ยิ้มนะเขายิ้ม
รอจัด
ตรงๆเลยเนาะ
ตองสา
พูดอะไรอ่ะ
จ้า
พี่ ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่ตองสานะมีความรู้สึกที่ดีมอบให้กับพี่สรินยอ แต่ว่าพี่เนี่ยจะบอกตองสาให้รู้ไว้ก่อน การที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะตัดสินใจมีชีวิตคู่เนี่ยเราต้องพร้อมจริงๆนะตองสา และยิ่งตองสาเป็นผู้หญิง
เออ
ตองสาต้องเป็นทั้งแม่บ้านแม่เรือน
อุ้ย
กับข้าวกับปลา งานบ้านงานเรือนเนี่ยตองสาเป็นหมดหรือเปล่า
พี่ไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องนี้ไอ้เรื่องกับข้าวอะนะฉันเก่งมากเลยนะ
ใช่ ใช่ จริง
อ๋อ
ไข่ต้มไข่ดาวไข่ตุ๋นไข่เจียวไข่พะโล้ไอ้ไข่ไข่นี่ฉันทำได้หมดเลยนะจริงไม่อดแน่นอนเลย
เออถนัดทำไข่
ใช่
ตองสา
จ้า
เอาเป็นว่าพี่ว่าตองสาน่ะอย่าเพิ่งรีบร้อนเลยดีกว่า พี่ให้เวลาตองสากันแล้วกันนะ เอาไว้เมื่อไหร่ที่ตองสาพร้อมจริงๆและตองสาเนี่ยคอยดูเลย วันไหนที่ตรงกับแรม15ค่ำ
เออ 15 ค่ำ
พระจันทร์เต็มดวง
จันทร์เต็มดวง
วันนั้นพี่จะไปสู่ขอตองสานะ
จริงนะพี่สุริยอพี่อย่าหลอกฉันนะแล้วตอนสายจะรอพี่นะแรม15ค่ำแรม 15ค่ำ
เฮ้ย เฮ้ย
กำลังยิ้มไปเลยอ่ะ
แรม15 ครับ
พระจันทร์เต็มดวง
เออ
พระจันทร์เต็มดวง
เออ
ข้างแรมก็มืดตึบ
มันเดือนไหนวันไหนวะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงวะนะ
เออไปบอกเขาสิ
วันไหนเดือน
อุ้ย
แล้ว
มึงที่เดินเกะกะจัง
ลองดูสิ
เธอ
ไปบอกดิ
ที่ตั้งเยอะตั้งแยะให้กูเดินชนได้แสดงว่ามึงนี่
พี่คะ
ยืนเกะกะกู
พี่มึงนั่นแหละ
เรียกใครครับเรียกผมแล้วครับ
พี่ค่ะ มึงใช่ลูกตะป๊อกไหม
เอาไม่ได้เป็นลูกครับพี่น้องกัน
พี่น้องพี่คะ
นี่นะคุณ
ครับ
ฮะอะไรพูดอะไร
เปล่าไม่มีอะไรครับมีอะไรครับ
พี่คะ
ครับ
หนูมีเรื่องจะบอกพี่อะ
เรื่องอะไรครับ
หนูไม่รู้จะบอกยังไงดีอะหนูพูดได้ไหม
พูดได้มีอะไรก็บอกได้เลยตรงๆเลย
คือว่าหนูอยากได้พี่เป็นผัว
เฮ้ยเป็นเรื่องแล้วป่ะ
ฮะ
เขาอยากได้กูเป็นผัว
เดี๋ยวกูเป็นผัว
ไม่ได้เหรอคะ
กูทำไม่ได้ดิ
เขาจะขอมึงเป็นผัวอีกคนนึงเหรอ
กูจะไปทำงานได้ยังไง
ยังไม่เคยมีผัวเลย
เปล่าของกระซิบกันสองคน
ว่าเราพูดว่าอีกคนน่ะ
เห็นสแตมป์ในสมุดจะเต็มอยู่แล้ว
กูทำงานไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ผายของพ่อกูไม่ได้อะไรนะเมื่อกี้ว่าอยากได้พี่เป็นไปอยู่เป็นครอบครัวใช่ไหม
เป็นครอบครัวค่ะ
เอางี้เลยดีกว่า รวบรัดตัดความ
ค่ะ
เดือนนี้เดือนอะไร
เดือนนี้เหรอคะเดือนนี้เดือนเม
พฤษภา
ฮะ
พฤษภาแล้ว
พฤษภาแล้วเหรอ
พฤษภา
อ๋อโอเคมาเลย
วันที่32พฤษภาพี่จะยกขันหมากไปสู่น้องที่บ้าน
ค่ะ 32พฤษภาโอ้ยจะมีผัว32พฤษภา
ใช่
ฉันดีใจด้วยนะ
32พฤษภา
มีเหรอวะ
พฤษภามันไม่มี32เดือนอะไรมันก็ไม่มี32
ไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวเต
ครับผมขออนุญาตเดิน
เดี๋ยว
ตัวเองไปไหนอ่ะ
ผมจะเข้า
ตัว
อะไรวะอะไรวะเนี่ยได้สามคนแล้ววะเนี่ยเอาสิ
เอง
เมืองครับ
อุ้ยรอก่อนสิยังไม่ได้คุยกันเลยนะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่ว่าง
อุ้ยอย่าเพิ่งสิ
ผม
คุยกันก่อนสิ
อะไรมีอะไรจะคุยผมจะไป
ก็เดี๋ยวก่อนดิก็อยากคุยด้วยอ่ะ
มีเรื่องอะไรอ่ะ
แหมหนูอยากได้พี่เป็นผัวไง จริงมันอดไม่ไหวแล้วอ่ะ
อยากได้พี่เป็นผัว
แหมอีนี่อยากเหมือนกูเลย
ใช่
อยากได้พี่เป็นผัวอีกคนนึงเหรอ
ใช่
ลูกมึงก็เรียกกูพ่อจังเลย หายเดี๋ยวโตมามันนึกกูเป็นพ่อจริง
เคย
ก็คืนนั้นไง
ฮะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
คืนนั้นไงพี่จำไม่ได้หรอ
แค่เฉียวเขาไม่นับหรอก
ก็เดินเฉียวเฉียวกันไม่นับหรอพี่
ไม่นับ
เอายังไงล่ะเป็น
นี่จะมีฟงมีแฟนน่ะรู้อะไรไหม
อ่ะ รู้อะไรล่ะคะ
ว่าทำไม เขาถึงเอาดอกรักปองมาร้อยพวงมาลัย
ดอกรักปลอมมาร้อยพวงมาลัย
เออ
ไม่รู้อ่ะพี่
เออจริงด้วยอ่ะ
เพราะว่ารักแท้มันหายาก
โอ้
โอ้ โอ้ย ชมมากเลย
เฮ้ยเป็นพระเอกเลยว่ะ
แล้วเอายังไงล่ะเนี่ย
เฮ้ย พี่
ฉันจะพอจะมีหวังไหมเนี่ย
ก็น่าจะมีอยู่แหละเขาไม่ได้ปฏิเสธแล้วนี่
งั้นเรามารอคอยกันดีกว่านะพี่นะ
ใช่
เตรียมใส่ชุดเถอะไป
เอ อ ไปหาทำกับข้าวเยอะล่ะ